สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พบกับเมย์นะคะ เมย์มีอะไรดีๆมาแนะนำนะคะ วิธีการทำปุ่ม SUBSCRIBE นะคะ ที่เป็นหน้าปกของเรา แล้วก็เป็นกดกระดิ่งเป็นเสียงมีวิดีโอนะทุกคน อยากให้เพื่อนๆลองทำนะคะ คือง่ายมากๆ ง่ายจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนไปดูกันนะ แล้วก็ไปลองทำตามเลยนะคะ ด้วยโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะทุกคน อย่างแรกนะคะ ทุกคนจะต้องกดโหลดโปรแกรม CapCut ขึ้นมานะทุกคน คือโหลดได้ทั้ง Android และ iOS นะคะ ต่อมาจะเตรียมทั้งหมด สี่ อย่างนะคะ ก็คือพื้นหลังสีเขียว แล้วก็พื้นหลังสีขาวนะทุกคน แล้วก็เป็นโลโก้ที่เราจะเลือกเอามาใส่นะทุกคน คืออันเนี้ยเมย์ทำไว้ธรรมดามาก คือถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเป็นวงกลมหรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นวิดีโอนะคะที่เป็นกด SUBSCRIBE นะคะ ดาวน์โหลดได้ใน Google นะทุกคน ถ้าใครใช้ iPhone สามารถแคปได้นะคะ ต่อมาให้กดเข้าไปที่แอปตัวเดิมนะคะ คือ CapCut เมย์เลือกพื้นหลังไว้แล้วนะทุกคน ต่อมาให้เพิ่มรูปภาพนะคะ เป็นสีขาวนะทุกคน อ่ะ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาให้กดเข้าคำว่าแก้ไขนะทุกคน มันก็จะเป็นการปรับแต่งกรอบที่เราจะใส่ข้อความนะคะ ให้เราใช้สองนิ้วนะคะ ขยับมันเข้ามาให้เป็น เอ่อ สี่เหลี่ยมเล็กๆนะทุกคน อ่ะ มันจะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะ หลังจากนั้นให้เรากดติ๊กถูกนะคะทุกคน อ่ะ เราจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ให้ใช้สองนิ้วขยายนะคะทุกคน และชิดด้านมุมนะทุกคน อ่ะ เราจะได้เป็นกล่องข้อความแบบนี้มาแล้วนะคะ ต่อมาให้ทุกคนกดเลือกรูปโลโก้ที่เราทำไว้ตอนแรกนะทุกคน อ่ะ ไปที่เพิ่มภาพนะทุกคน อ่ะ และกดเข้าไปที่รูปภาพโลโก้ที่เราจัดแต่งไว้นะคะ อันนี้คือเมย์ทำแบบธรรมดามากนะทุกคน อ่ะ เราจะได้โลโก้มาเป็นแบบนี้ใช่ไหมทุกคนเห็นว่ามันเป็นภาพแบบนี้ใช่ไหม อ่ะ และเลื่อนไปด้านนี้นะคะ มันจะมีคำว่า mark ให้ทุกคนกดเข้าไปนะคะ mark ภาษาอังกฤษก็ mark นะทุกคน ภาษาไทยก็ mark และเลือกมาที่วงกลมนะทุกคน หลังจากนั้นให้ใช้สองนิ้วของเราเนี่ยขยายมันออกมา ให้พอดีกับภาพที่เราจัดเตรียมไว้นะทุกคน อ่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้ แต่ถ้าทุกคนอยากให้มันเบลอ ก็แค่เลื่อนลูกศรลง แต่เราอยากได้ให้มันภาพชัด เราก็ไม่ต้องเลื่อนนะทุกคน หลังจากนั้นเราจัดแต่งเสร็จแล้วให้กดตกลง อ่ะ และเลือกให้มันมาอยู่มุมสุด อ่ะ อ่ะ และขยายหรือว่าเลือกให้มันพอดีนะคะ หลังจากนั้น อ่า พอปรับแต่งพอดีแล้วนะทุกคนก็จะได้แบบนี้นะคะ อ่า หลังจากนั้นเราก็ไปใส่ชื่อช่องของเรานะทุกคน โดยการกดย้อนกลับไปนะทุกคน และกดเข้าไปคำว่าข้อความ เพิ่มข้อความที่เป็น A บวกนะทุกคน พิมพ์ชื่อช่องของเราเข้าไปเลย เมย์ชื่อช่องว่า May Maneerat เมย์ก็พิมพ์ May Maneerat ทุกคน ทุกคนอย่าตกใจ เห็นว่ามันเป็นกล่องข้อความขาวๆ หลังจากที่เราพิมพ์ชื่อเสร็จแล้วให้กดคำไปว่าสไตล์ และเลือกสี เลือกแบบอยากที่เราอยากได้หรือเลือกเอฟเฟกต์ อ่า ทุกคนสามารถเลือกได้หลายแบบ แต่เมย์เลือกแบบง่ายๆนะทุกคน ทุกคนจะได้เข้าใจ แต่ถ้าใครอยากแต่งเพิ่มเติม ก็ไปแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ อยากให้มันเด้ง อยากให้มันกิ้งมาหรืออะไรเงี้ย ทุกคนไปแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ หลังจากเสร็จแล้วให้กดตกลง อ่ะ เราจะได้กล่องข้อความแบบนี้มานะทุกคน และให้ทุกคนเลื่อนไปให้มันชิดรูปนะทุกคน เพื่อที่ข้างหลังเราจะใส่คำว่าเป็นที่เป็นวิดีโอ SUBSCRIBE นะทุกคน อ่ะ จัดแต่งเว้นช่องไฟให้ดีนะทุกคน หรือว่าเราจะมาปรับแต่งด้านหลังก็ได้ ต่อมากดเข้าไปวิดีโอสุดท้ายแล้วทุกคน เลือกคำว่าวิดีโอ และเลือกวิดีโอที่เราแคปใน Google มานะ ที่เป็น SUBSCRIBE นะทุกคน อ่ะ หลังจากนั้นเราเลื่อนให้มันมาอยู่มุมสุดนะทุกคน อ่ะ ทุกคนยังเห็นว่ามันเป็นพื้นหลังสีเขียวไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพื้นหลังออกแบบง่ายๆ อ่ะ เลื่อนไปนะทุกคน ใช้คำว่าโคมาคีนะทุกคน กดเข้าไปเลยนะคะ หลังจากนั้นใช้ความเข้มนะทุกคน นะเลื่อนลูกศรมาที่ปุ่มสีเขียวนะทุกคน และปรับไปที่ความเข้มให้มันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทุกคนจะเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นพื้นหลังสีขาวแล้ว ต่อมาเราก็ใส่ไฮไลท์ ถ้าเราจะไม่ใส่ก็ได้นะทุกคน หลังจากที่เสร็จแล้วให้กดติ๊กถูกนะทุกคน อ่ะ เราจะได้กล่องข้อความมาแล้ว แล้วก็ขยับซ้ายขวาให้มันพอดีนะทุกคน อ่ะ เสร็จแล้ว หลังจากนั้น อ่ะ เราเลื่อนรูปของเราให้ตรงกับวิดีโอที่เป็น SUBSCRIBE และพื้นหลังสีขาวให้ตรงกับวิดีโอนะทุกคน แต่ถ้าอยู่ในโปรแกรมอ่ะ มันจะมีเส้นแดงๆด้านบนให้เราสังเกตนะทุกคน ให้มันตรงกันทุกอย่างนะคะ หลังจากนั้นพอเสร็จขั้นตอนนี้นะทุกคน ให้กดคำไปที่ว่าแบ่งฉากนะทุกคน ตัดพื้นหลังสีเขียวออกไปนะทุกคน ให้มันเหลือแค่ประมาณไม่เยอะนะทุกคน ให้มันเกินข้อความมาสักหน่อยหนึ่งประมาณเนี้ย อ่ะ ให้มันประมาณนี้นะทุกคน หลังจากนั้นทุกคนที่เราเสร็จแล้วเราจะได้เป็นแบบวิดีโอแบบนี้มาใช่ไหม ทุกทุกอันจะเท่ากันแล้ว แต่มันมีอันนึงก็คือข้อความของเรามันไม่ไปนะทุกคน ให้กดไปที่ข้อความ และเลือกให้ตรงกับเส้นแดนด้านบนเหมือนเดิม อ่ะ พอมันตรงแล้วนะคะ เรามากดรีวิวดู เราจะได้วิดีโอของเราแหละ เป็นวิดีโอที่ไม่เหมือนใคร ใส่ในวิดีโอ YouTube ตรงไหนก็ได้นะทุกคนเก๋ๆ อ่ะ ยังไม่เสร็จขั้นตอนสุดท้ายอยู่ในแอปเดิมนะทุกคน ไปเอาวิดีโอที่เราตัดต่อมานะทุกคน ก็คือวิดีโอไหนก็ได้ที่เราจะลง YouTube อะและเราลองเอามาใส่ไอ้กล่องข้อความที่เป็น Subscribe กระดิ่งเนี่ยดู อ่ะ เลือกวิดีโอ อ่ะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ที่เป็นกล่องข้อความสีเขียว ให้ทุกคนเลื่อนไปคำว่าโคมาคีคำเดิม อ่ะ และเลื่อนลงมาในปุ่มสีเขียวนะทุกคน ใช้ความเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฮไลท์เราจะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะทุกคน อ่ะ หลังจากนั้นเลื่อนกล่องข้อความมา แต่จริงๆอ่ะ ถ้าในวิดีโอสามารถเลื่อนอยู่ต้นคลิป ท้ายคลิป กลางคลิปก็ได้นะทุกคน อ่ะ เนี่ย เราจะได้เป็นแบบนี้ และมีเสียงด้วยทุกคน เป็นของเราอันเดียวไม่เหมือนใครนะทุกคน สามารถทำได้ง่าย แต่ถ้าคนไหนที่ไม่เข้าใจนะคะ ย้อนดูในคลิปได้นะทุกคน อยากให้ทุกคนลองทำนะ เราก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะ อันนี้มาแนะนำนะทุกคน
เป็นไงล่ะทุกคนง่ายไหมคะ ง่ายนิดเดียวจริงๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามเมย์นะคะ ถ้าเมย์ก็เป็นมือใหม่นะทุกคน ถ้าเมย์มีวิดีโออะไรดีๆ หรือว่ามีอะไรแนะนำนะ เมย์จะมาสอนในคลิปต่อๆไปนะทุกคน ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย